ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับมองผ่าน Fame ครับ วันนี้ก็จะมา unbox ตัวรองเท้า Altra รุ่นใหม่ครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Vanish Tempo ครับนี้ผมครับนี้ผมเป็นไซส์สิบ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งได้มาจากทาง Runner Card ครับ อันนี้ได้ราคาที่ดีมาจาก Runner Card พอดีมีส่วนลดพอดี เราก็เปิดกล่องมาครับ ก็จะเจอกับรองเท้า สีขาวครับ สีสันสดใส สดสวย แล้วก็มีสองข้างอ่ะถูกแล้วครับ ก็สำหรับรองเท้า Vanish ครับ เรามาดูภายนอกกันดีกว่า ก็สำหรับรองเท้า Altra ก็ที่รู้กันเป็น Zero Zero Drop ครับ ก็สำหรับใครที่ชอบวิ่งแบบเหมือนเท้าอยู่บนพื้นก็จะรู้สึกชอบครับ อันนี้ที่เห็นด้วยตาเปล่าเลยก็คือเป็นสีขาวครับ พื้นโฟมก็จะเป็น Eco ครับ ของตัว ตัวของ Altra จะเป็น Eco Pro ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่จะเป็น Eco Pro เป็นโลโก้ปริ้นไว้ ก็น้ำหนักเบามากครับ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นที่อยู่ตรงลิ้นนะครับ เป็น Vanish T ครับ น้ำหนักเบามากๆเลยสำหรับตัวนี้ พื้นอันนี้เป็นพื้นยางนะครับ ก็จับแล้วเป็นแบบ อี วี เอ แต่ว่าชอบนะครับ ผมว่าหนึบดี ซึ่งตัวรองเท้าเนี่ย ก็จะเหมือนรองเท้ารุ่นใหม่ๆที่ที่ในตลาดนิยมนะครับ ก็เหมือนไหลวิ่งแล้วน่าจะไหลครับ คู่นี้ยังใหม่เอี่ยมเพิ่งแกะเลยครับ ยังไม่ได้ผ่านพื้นใดๆมา แต่เท่าที่กดเนี่ยครับ พื้นนิ่มมาก โฟมนิ่มมากๆครับ เรามาลองดูเชือกก็แน่นหนาครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นไซส์ M ครับ เอ่อ ไซส์สิบครับ เป็น Men M คือผู้ชาย ครับสำหรับเนื้อผ้าเป็นแบบแมสนะครับ ก็มีรูพรุนครับ ลดน้ำหนักระบายอากาศได้ดีขึ้น เอ่อ สำหรับตัวพื้นก็จะเป็น อี วี เอ Rubber ปกติครับ แต่เท่าที่จับเนี่ยมันเหนียวมากครับ หนึบ การออกแบบก็เพื่อไหลอะครับ เนี่ยครับ หัวไหล เห็นเลยว่าหัวไหล ถ้าลงนี่ไหลแน่นอนสองข้าง ก็จริงๆคู่นี้ได้ราคาดีมาจากทางทาง Runner Card นะครับ ใครสนใจลองเข้าไปที่เฟซ เอ่อ ไม่ใช่ Facebook เป็นเว็บไซต์ครับ Runner Card บางช่วงก็มีส่วนลดดีครับ ก็แนะนำให้ลองเข้าไปดูได้ แวะไปได้เรื่อยๆครับ Runner Card มีมีบริการหลายอย่างครับ วันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แค่ผมชอบเป็นการส่วนตัวครับ พี่เจ้าของร้านใจดีครับ ก็อันนี้ ก็น่าสนใจครับ น้ำหนักเบาสำหรับทำ speed ได้ tempo ได้ครับ อันนี้เป็นแถบสะท้อนแสงนะครับ ด้านข้าง เป็นแถบสะท้อนแสงด้านข้าง มีสองด้านเลย ซ้ายขวา ข้างหลังนี้ก็เป็นแถบสะท้อนแสงเลยนะครับ ตรงนี้ พื้นยาง ก็วันนี้น่าจะจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ก็รองเท้ารุ่นใหม่ครับ เลยมาแกะกล่องให้ดูขอบคุณครับ